สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาพร สุขชาวนา รหัส 58491011 แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยี RBC ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำจดหมายเวียนนะคะ
หาไม่เจอเลย
อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่โปรแกรม Word นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของหนังสือราชการนะคะ
กูคงไม่ทำแม่งละ
หน้าตาของหนังสือราชการนะคะ ก็จะมีตาครุฑนะคะ มีที่รอสอนะคะ แล้วก็มีวันที่นะคะ มีเรื่อง แล้วก็มีเรียนนะคะ แล้วก็ มีขอแสดงความนับถือนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูตารางกันนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของตารางนะคะ ก็จะมี ชื่อ มีหน่วยงาน มีที่อยู่ มีจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมา สอนการทำจดหมายเวียน8ฉบับนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ที่เข้าไปที่การส่งจดหมาย แล้วก็ไปเลือกผู้รับนะคะ แล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ไปเข้า หน้าเอกสารนะคะ ต่อไปเราก็ไปเลือกเอกสารนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เปิดนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ไปเลือกที่ แทรกเขตข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปเลือกชื่อ แล้วก็มีหน่วยงานนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็แสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกเสร็จสิ้นและประสานนะคะ แล้วเราก็เลือกแก้ไขแต่ละเอกสารนะคะ แล้วเราก็เลือกตกลงนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะมีจดหมายเวียนนะคะ ด้วยกันทั้งหมดนะคะ 8 ฉบับค่ะ นี่นะคะ คือหน้าตาของจดหมายเวียน 8 ฉบับ นี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ตอบ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ